วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2556 ก็เดินทางมาที่ Gwangju มางาน สงกรานต์ไทยเกาหลี ซึ่งสงกรานต์นั้นที่เมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 13 14 15 เมษายน แต่ว่าที่เกาหลีนั้นเนื่องจากว่ามีความจำเป็นว่า แรงงานไทยในประเทศเกาหลีนั้นจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นต่างเมืองก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันจัดในช่วงเดือนเมษายน ที่อันซันนั้นจัดวันที่ 14 วันอาทิตย์ที่ 14 แล้วก็ที่ Gwangju ในภาคใต้ของประเทศเกาหลีจัดวันนี้ก็คือวันที่ 21 แล้วก็ วันที่ 28 ก็จะไปจัดที่ชายแดนเกาหลีเหนือที่เมืองอุยจุงบู ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ของประเทศไทย แล้วก็ มี ศาสนกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนื่องจากว่า สงกรานต์กับพิธีทางสงฆ์นั้นก็จะร่วมกัน เพราะฉะนั้นแต่ละเมืองก็ จะเดิน ก็จะ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกับประเทศเกาหลีที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทย ให้ชาวเกาหลีและก็ชาวต่างชาติเนี่ยได้รับทราบว่าเมืองไทยนั้นมี ประเพณีวัฒนธรรมสงกรานต์เพราะว่าเดือนเมษายนนั้นเป็นฤดูร้อน ร้อนมาก แล้วก็เป็นปีใหม่ ของไทยโบราณ มาแล้ว เพราะฉะนั้น ประเพณีนี้ก็สืบทอดกันมา อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันแม้ว่าอยู่ต่างชาติต่างประเทศก็ มีการจัด อยู่อย่างสม่ำเสมอนี่ก็ เรากำลังจะ จัดอาจจะไม่ใหญ่เท่าที่อันซานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า อันนี้ก็เป็น พี่น้องชาวไทยที่มา งานอาตมาภาพพระบุญธรรมปุญญธัมโม จาก Gwangju ภาคใต้ของประเทศเกาหลีเจริญพร